คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณนงสุขเทศรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณนงสุขเทศมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณนงสุขเทศจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุษรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมและศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
โลกที่เราอยู่เนี่ย บ้านที่เราอยู่เนี่ย ที่เรานั่งเรานอนยืนเดินเนี่ยแต่ก่อนเราว่ามีเราคนเดียว ท่านทั้งหลายครับ ยิ่งในขณะที่เราสวดมนต์ไหว้พระนะ เราเข้าใจว่าเรานั่งสวดคนเดียวเปล่าเลยครับ นะฮะทั้งเทวดาก็ดีใจมาฟังเราสวดด้วย ถึงเปรตอสุรกายแม้จะอยู่ห่างไกลก็ รอผลการอุทิศให้กับเราจากการที่เราอุทิศจากการที่เราสวดให้ด้วย เขามารอรับพรด้วย ในการที่เราตั้งใจสวดมนต์ และมนต์ที่เราสวดนะ เราถึงพระรัตนตรัยเป็นมนต์ที่มีกำลังมากมีผลมากครับ เป็นมนต์ที่เกี่ยวข้องพระรัตนตรัยนะครับ นะสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ แล้วก็แผ่เมตตา บทสวด ให้ลงคำว่าเตเตเตเนี่ยเขาจะสาธุเพราะเราให้พรเขา นะภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตา นะ สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ขอ สัพพมงคลทั้งหลายทั้งปวง นะจงบังเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย ขอคุณพระรัตนตรัยพุทธเจ้าคุณพระพุทธเจ้า จงปกปักรักษาท่าน ให้เขาดีใจมากเลยครับเพราะที่เราสวดเนี่ยหนึ่งเกิดจากจิตเป็นมหากุศล และกุศลที่เกิดจากเราเนี่ยเป็นกุศลที่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะเป็นกุศลที่มีกำลังแรงมากเมื่อเราให้พรเขาด้วยจิตที่เป็นกุศลเนี่ยเขาจะสาธุนะสาธุเขาก็เกิดบุญ เราก็ได้บุญเขาก็ได้บุญ เราให้เขาเขาก็ให้พรแก่เรา เราต่างคนให้พรเขาให้พรเราเราให้พรเขาความสุขความเจริญก็เกิดขึ้น เกิดขึ้นซึ่งมันแตกต่างกันเราสวดเราก็ให้พรเราเขาก็มานั่งคอยเก้อมึงเอาคนเดียวกูก็ไปแล้ว เขาก็ไม่ได้ให้พรเราเราให้พรตัวเองความเจริญเกิดไหมครับ ไม่เกิดเลยแล้วเราจะเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายได้ยังไง ในเมื่อเราเป็นผู้มีแต่เอาไม่ยอมให้ ฉะนั้นการที่เราทำกุศลไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมะเสร็จสับแล้วเนี่ยแผ่เมตตาตั้งความปรารถนาดีต่อบุคคลทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องขวาเบื้องซ้าย แผ่ไปทั่วทุกทิศนี่แหละครับ เขาก็อนุโมทนาสาธุ เหมือนเรามีของ เรามีของ แล้วเราก็แทนที่จะกินคนเดียวมึงจะนั่งไงก็เท่าอะไรเราแบ่งส่วนหนึ่งไว้กินแบ่งกันได้แบ่งกันไปเขาก็เกิดเอ้ยเขาให้เราได้เราก็ให้เขาได้ต่างคนต่างให้อดไหมครับ ไม่อด ต่างคนต่างแผ่ อดไหมครับไม่อดต่างคนต่างให้ความสุขแก่กันนะฮะทุกข์ไหมครับไม่ทุกข์เรายังมีมิตรมีสหายใช่ไหมเรายังมีเพื่อนแม้แต่เราไม่เห็นเทวดาทั้งหลายก็เห็นเรา ยิ่งเราไป ศึกษาในพระสูตรนะเราก็จะพบว่า แม้แต่พี่กับน้อง นะฮะหมายจะชิงสมบัติกัน น้องต้องการจะชิงสมบัติพี่ นะฮะ แล้วก็ ทำทองปลอมไปห่อนึง แล้วทองจริงเอาไว้ที่บ้านแล้ว เอาทองปลอมห่อไป แล้วทำให้มันเรือมันล่มจ้ะแล้วบอกทองมันหายไปแล้ว อ๋อ ผลปรากฏว่าเรือล่มแล้ว ทองแท้ที่โดนมันกลับมาอยู่ที่เรือ พี่ก็เห็นว่าเทวดารักษาเรา กลับบ้านทำบุญฉลองอุทิศกุศลให้แก่เทวดาที่ปกปักรักษา เทวดากลับไปวิมาน กลับไปว่าวิมานรุ่งเรืองกว่าเก่าเยอะแยะเอ๊ะบุญอะไรที่ได้เกิดขึ้นกับเรานี้นึกขึ้นได้ว่าโอ้ ที่เราช่วยปกปักรักษาทรัพย์เจ้าของทรัพย์อุทิศส่วนกุศลมาให้ วิมานเจริญรุ่งเรืองเทวดาก็ต้องตามไปช่วยดูแลรักษาให้อีก นี่คือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแก่กันและกัน ฉะนั้นถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่คิดถึงเทวดา นะฮะอย่าคิดว่าไม่มีใครมีแต่เราเทวดาที่ไหนจะมีไม่ใช่หรอกครับ ขณะนี้ก็มีเทวดา นะฟังธรรมะเรียนธรรมะศึกษาธรรมะ นะยิ่งเราเรียนศึกษาไปมากๆเราจะพบว่า ดาอุบาสิกาท่านหนึ่งสวด เทวดาเหาะผ่านมาได้ยินเสียงสวดยังต้องฟังก่อนไม่เลยไปครับ ฟังสวดตับแล้วก็ให้พรแก่อุบาสิกานั้นแล้วจึงเลยไป ให้เราได้เข้าใจว่าการทำความดีของเรา ใครอย่าคิดว่าไม่มีใครเห็นครับเทวดาทั้งหลายเนี่ยเห็น ผมเคยบอกใช่ไหมฮะแม้จะกินข้าวเนี่ย เทวดาก็เห็นเรากินอยู่ และโดยที่เทวดาก็ไม่ใช่ใครญาติของเราเนี่ยดูแลเราอยู่ ถ้าเรากินอาหารแล้วคิดถึงเทวดาสักนิด ฮ่า ถวายเทวดาซะก่อน เทวดาก็ยังดีใจมันกินยังคิดถึงเรา ยิ่งมีทุเรียนหมอนทองด้วยแล้วก็อย่าลืม <laughs> มีของดีๆต้องถวายเทวดาให้ได้ครับ เอ้าก็เราเคยกินด้วยกันมาใช่เปล่าท่านเป็นเทวดาเราเป็นมนุษย์เนี่ย เทวดาเห็นแล้วก็อยากจะได้เหมือนกันที่เราตั้งใจทิศไปเนี่ยของทิพย์เกิดขึ้นกับเทวดาครับ ของทิพย์เนี่ยเกิดขึ้นกับเทวดา เทวดาก็รักเรานะชื่นชมเราอวยชัยให้พรแก่เราความสุขความเจริญมันเกิดจากการให้ การให้เป็นต้นเหตุครับนี่เราไม่รู้ว่า นี่เขาคือการให้ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ผมไม่ปิดบังแล้วครับ เวลาผมนั่งทานอาหาร ขอมือเดียวนะฮะตอนเช้าเนี่ย นะมีอะไรก็ถวาย นะ ถวายที่ไหนก็แล้วแต่โรงแรมใหญ่ๆบางที่ผมยังนึกว่ามีใครถวายเทวดาที่นี่บ้างเนาะไม่มีหรอก ก่อนกินผมก็ต้องถวาย อินเดียผมก็ถวาย และสังเกตได้นะฮะไปทุกหนทุกแห่ง เหมือนมีเทวดารักษา นะ ผมไปอินเดียทีไรให้แล้งอย่างก็แล้วแต่ฮะฝนจะตกตรงหน้า3 วัน นะถามคุณสวิทย์ก็ได้ ลงจาก <laughs> รถไฟ ไม่มีเข้าเลยนะแต่มีฝนพรำๆตกให้เหมือนกับมาพรมน้ำมนต์ให้ สวดมนต์ที่ สารนาถนะฮะพระเทพเจ้าแสดงปฐมเทศนาข้างบนไม่มีเมฆไม่มีแล้วครับแต่ในขณะสวดมีเหมือนใครมาประพรมน้ำมนต์ให้ทุกคนแหงนดูก็ไม่มีเมฆนี่นะทำไมมีน้ำฝนประพรม อันนี้เป็นเรื่องของเทวดา นะฮะอันนี้เป็นความ พิเศษขอให้เราได้เข้าใจนะครับว่าเราไม่ได้เดียวดายแล้วครับ ขออย่าทิ้งศีล ที่เป็นฐานรองรับความดีของชีวิตอย่าทิ้งสมาธิก็คือแผ่เมตตาแผ่เมตตานี้เป็นสมาธินะครับ แล้วทำบุญทำกุศลและอย่าทิ้งสมาธิแผ่เมตตานะอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน ไม่ต้องไปหาน้ำหาท่าไม่ต้องอิมินาบทใหญ่แล้วครับขอกุศลที่ข้าพเจ้าในคำนี้จงสำเร็จประโยชน์แก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายได้โมทนาสาธุด้วยเถิดแค่นี้ท่านก็ชื่นใจนะครับ ทำอะไรคิดถึงเทวดาเพราะเทวดาเหล่านั้นก็ไม่ใช่ใครญาติเราครูบาอาจารย์เราหรือลูกเราตั้งแต่อดีตชาติเขายังเป็นเทวดาอยู่ นั่นแหละครับ เทวตานุสติจึงต้องมี มีไหมครับเทวตานุสติระลึกถึงคุณของเทวดา ข้าวมีผลดีนะครับนะ อ้าวผู้ให้ข้าวชื่อว่าให้กำลัง นะให้เราได้เข้าใจนะฮะอาหารนั่นแหละครับคือข้าวขอให้เข้าใจนะอันนโทพลโทโหติ ขณะนี้คือเรื่องของทาน การให้คือการได้นะครับยังไม่จบครับผมหามาให้ท่านอีกหลายเยอะ วัฏโทโหติวันโท วัฏโทโหติวันโท ผู้ให้ผ้าได้ชื่อว่าให้วันนะ นะ ให้ผ้าให้ชื่อว่าให้วันนะ เรานิยมถวายผ้าไตรจีวร เรานิยมถวายผ้าบังสุกุล ทำไม ผู้ที่ล่วงลับดับไปแล้วจะต้องมานุ่งผ้าบังสุกุลไหวเหรอ ผู้ที่ล่วงลับดับไปแล้วก็เป็นฆราวาสเขาจะไปห่มจีวรไหวหรือ เปล่าครับขึ้นชื่อว่าให้ผ้าแล้ว ได้ชื่อว่าให้วรรณะให้ผิวพรรณ นั่นเขาขาดเสื้อผ้าผ้าทิพย์ก็เกิดขึ้นแก่เขา เพราะเรามีบุญมีเจตนาให้เขาสมความปรารถนาเขาต้องการเขามีความปรารถนาสิ่งที่เขาต้องการที่ปรารถนาก็เกิดเป็นทิพย์ขึ้นแก่เขา ถ้าเขาเป็นเปรตเป็นอสุรกายผ้าทิพย์จะสัมผัสกับกายเปรตอสุรกายไม่ได้ เขาต้องหมดชีวิตและเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาผ้าทิพย์ก็ปรากฏแก่เขาทันที ดังนั้นการให้ผ้าไตรจีวรให้ผ้าบังสุกุลแก่สงฆ์ผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเราจึงนิยมกัน ก็ไม่เพียงแค่นั้นละครับแม้แต่ว่าเราจะมีเสื้อผ้า ที่เราพอจะแบ่งปันกันได้ มีผู้ตกทุกข์ได้ยากเรานิยมบริจาค แต่ว่าการบริจาคบางทีขาดโยนิโสมนสิการ เราไม่ได้ใช้แล้วให้เขาไปเถอะ อันนี้มันเก่าแล้วให้เขาไปเถอะ เราก็ได้ของที่เขาไม่ใช้แล้ว เราก็ได้ของที่เก่าๆอันนี้เราใช้แล้วให้เขาไปเถอะเราก็ได้ของที่ใช้แล้ว ฉะนั้นการให้เสื้อผ้า ต้องขึ้นอยู่กับการโยนิโสมนสิการ อันนี้มีประโยชน์ไหมให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ มองเห็นประโยชน์มีให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ นั่นแหละครับ ฉะนั้น ถามจัง <laughs> ถามจัง จะถวายอาหารนี่จะต้องกล่าวว่าอย่างไร ผมก็เลยกลายเป็น ผู้แต่งบาลี <laughs> เป็นไปเลยนะครับ เจตนาในการให้เนี่ยหัวใจสำคัญนะครับนะยาทิสังวะปเตพีชังหวานพืช พืชตัวนี้คือเจตนาครับเจตนาในการให้อะไรครับ ให้ประโยชน์ก็ย่อมได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้อาหารก็ได้รับอาหารให้เสื้อผ้าก็ได้รับวรรณะผิวพรรณผ่องใสครับ ยึดหลักนะฮะ ยึดหลักให้ของดีได้เข้าถึงสิ่งที่ดีใช่ไหมครับที่ผ่านมาใช่ไหมฮะ ให้ข้าวได้ชื่อว่าให้กำลัง ให้เสื้อผ้า ได้ชื่อว่าให้ วรรณะผิวพรรณผ่องใส ฉะนั้น สิ่งที่ตอบสนองของเจตนาเนี่ยเจตนาเป็นพีชะเป็นพืชนะครับ เจตนาเนี่ยเป็นพีชะเป็นพืช นะให้ของที่เลว โดยที่ไม่มีของจะให้แต่ให้ด้วยวาจา นั่นคือการด่ากัน นะการประทุษร้ายต่อกันการใส่ร้ายต่อกันนี่ก็ให้นะครับแต่เป็นการให้ของที่เลวก็ย่อมได้ของที่เลว เพราะก่อนจะให้อะไรเกิดขึ้นกับใจก่อนครับ ของเลวก็เกิดขึ้นกับใจก่อน นะฮะ ของดีเราให้ของที่ดีของที่ดีก็เกิดขึ้นที่ใจก่อน ฉะนั้นถ้าเราเรียนอภิธรรมเราจะทราบนะครับว่าอารมณ์ นะอารมณ์เนี่ย การทำกุศลเนี่ยต้องสร้างอารมณ์ขึ้นมาก่อน การทำบาปก็ต้องสร้างอารมณ์ที่เป็นบาปขึ้นมาก่อน สร้างอารมณ์ที่เป็นกุศลกุศลแปลว่าดีแปลว่างาม นะทางสร้างสิ่งที่ดีสร้างสิ่งที่งามให้เกิดขึ้นกับใจก่อนแล้วจึงให้อย่างเช่นการให้พร เราต้องสร้างพรในสิ่งที่ดีให้เป็นอารมณ์ที่ดีไว้ในใจก่อนแล้วจึงให้ด้วยวาจาขอให้มีอายุนะให้มีวรรณะนะให้มีเผ่าพันธุ์สงสัยนะให้มีสติมีปัญญานะนี่คือให้สิ่งที่ดีก่อนจะให้สิ่งที่ดีนั้นสิ่งที่ดีนั้นเกิดขึ้นแก่ใครก่อนครับ ใช่มันเกิดขึ้นแก่เราก่อนและเมื่อมันเกิดขึ้นแก่เรานั้นมันเป็นของใครก่อน นี่แหละครับ มันก็เป็นของเราก่อน เป็นของเราก่อนจึงจะไปให้เขานะครับ เป็นของเราแล้วเอาไปให้เขาก็ไม่ใช่ว่าหมดนะฮะยังอยู่นะฮะ ให้ขอให้มีความสุขขอให้มีความเจริญขอให้มีสติขอให้มีปัญญาก็คือแล้ว ให้เขา หมดไหมฮะอยู่ที่นี่หมดไหมฮะไม่หมดครับ ไม่หมดครับ กลับแตกหน่อออกช่อออกรวงเพิ่มขึ้นอีกมากมาย ทางบาปทางอกุศลเหมือนกัน ให้สิ่งที่ไม่ดีให้สิ่งที่เลว ก่อนจะให้ทำไงก่อนครับให้เกิดขึ้นในใจก่อน ให้เกิดขึ้นใจเสร็จสรรพก็โยนให้เขาด่าเขาว่าเขา เอา เรื่องนี้เราให้เข้าถึงเหตุผลไว้เรื่องของทานนะครับ ให้ของที่เลวก็ได้ ของที่เลวให้สิ่งที่เลวก็ได้สิ่งที่เลวและของเลวสิ่งเลวนั้นเกิดขึ้นที่ไหนก่อนเกิดขึ้นที่ใจตัวเองก่อนแล้วจึงโยนไปให้เขา และการโยนไปให้เขาคิดว่าหมดเลยครับ ยังอยู่พร้อม ไปเจอใครมึงเอ้ยกูด่ามันซะไม่มีละเห็นไหมครับยังมีต้นตอไปอวดเขาอีกนะฮะมันไม่ด่ามันไม่เถียงกูเลยสักคำกูด่ามันมานั่งฟังเฉยใช่ไหมแสดงว่า ไอ้คำที่ด่ามาเนี่ยไม่หมดเลย ยังไปเล่าให้ใครต่อใครฟังหมดยังไปเจริญงอกงามให้คนอื่นเขาฟังอีกนะครับ ฉะนั้น จำไว้เลยนะฮะมันมีผลทางบวกมีผลทางลบการให้ คือการได้ ให้ของที่เลวก็คือได้ของที่เลวให้ของที่ดีก็คือได้ของที่ดีฉะนั้นการแผ่เมตตา สัพเพสัตตานี่คือการให้นะฮะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อ้าวทำไมไปว่าเขาว่าเป็นเพื่อนทุกข์ทั้งที่เขามีความสุขกันทั้งนั้นนะ ถ้าเราไม่รู้ความหมายตรงนี้เราเอ๊ะเรื่องอะไรจะไปว่าเขาเป็นเพื่อนทุกข์เขาไม่ได้ทุกข์กับเราด้วยสักหน่อย เป็นเพื่อนทุกข์ในที่นี้หมายถึงเป็นเพื่อน มีขันธ์ห้าด้วยกัน มีขันธ์ได้ชื่อว่ามีทุกข์นะครับ หมดขันธ์เมื่อไรก็หมดทุกข์เมื่อนั้นฉะนั้นหมู่สัตว์ทั้งหลายแม้เราด้วยเรามีขันธ์สัตว์ทั้งหลายก็มีขันธ์ขันธ์คือกองแห่งทุกข์สัตว์ทั้งหลายก็มีกองแห่งทุกข์เราก็มีกองแห่งทุกข์และบัณฑิตจึงได้แต่งบาลีขึ้นมาว่าสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง นะ ผู้เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยนี่คือการให้นะ ให้ความสุขให้ความไม่มีเวร ให้ความไม่เบียดเบียนอย่าได้เบียดเบียนแก่กันและกันเลย นี่ครับ ทาน นะนี่คือทานทานนั้นเกิดจาก สมาธิ เกิดจากความตั้งใจนะครับฉะนั้น นะเรื่องของทานนี่กว้างขวางนะครับ นะกว้างขวางนะ ให้เข้าใจนะว่าพระพุทธเจ้า แสดงเรื่องทานก่อนเพราะว่าผลของทานเนี่ยให้ความสุขแก่ชีวิตบุคคลและสัตว์ทั้งหลายอย่างมากมาย นะอ้าวต่อไปครับพระพุทธเจ้าตรัสว่าญาณโทสุขโทโหติ ญาณโทสุขโตโหติผู้ให้ญาณ ชื่อว่าให้ความสุข ญาณตรงนี้ต้องเขียนผิดแล้วนะครับผมเขียนผิดเองนะครับ ญาณตัวนี้ต้องเป็นยอหญิงสระอาแล้วก็นอนเอง หมายถึงปัญญานะครับ ผู้ให้ปัญญา ได้ชื่อว่าให้ความสุข ท่านผู้ชมครับช่วยเขียนให้ถูกผู้ให้ญาณตัวนี้หมายถึงยอหญิงสระอานอเนน หมายถึงปัญญานะครับเป็นชื่อของปัญญาญาณนะครับ นี่คือเหตุให้เกิดความสุข ปัญญาเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดความสุขตรงนี้เราต้องดูบาลีเป็นหลักครับ บาลียอหญิงใช่ไหมครับ ถ้ายอยักษ์นั่นมือคือยานพาหนะนะ แล้วก็ต้องเป็นนอหนูตอนนี้ยานตัวนี้หมายถึง พาหนะ ถ้าขอไปหมายถึงปัญญา หมายถึงปัญญาญาณนะครับญาณโทสุขโทโหติผู้ให้ปัญญาชื่อว่าให้ความสุข ญาณตัวนี้หมายถึงปัญญานะฮะ นะ ฉะนั้นเหตุให้เกิดความสุขนั้นอยู่ที่มีปัญญา มีความทุกข์108ประการถ้ามีปัญญาซะ ความทุกข์นั้นก็ดับหมดเพราะปัญญารู้ความเป็นจริงว่าทำไมจึงต้องทุกข์ เห็นไหมครับ การรู้ความเป็นจริงว่าทำไมจึงต้องทุกข์ก็ลดความทุกข์ลงไปได้ครึ่งหนึ่งเพราะปัญญามันเกิด ทุกขเวทนาเกิดถ้าปัญญาเกิดทุกขเวทนาก็ดับ เพราะปัญญาไม่มีทุกขเวทนาเสวยอารมณ์เข้าใจไหมครับ ปัญญาไม่มีทุกขเวทนาเสวยอารมณ์ถ้าปัญญาเกิดทุกขเวทนาก็ดับ ก็เหลือแต่อุเบกขาเวทนาอุเบกขาเวทนาที่ประกอบด้วยปัญญาก็รู้ความเป็นจริงพร้อมกับความวางเฉย เราคงเคยได้ยินคำว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อุเบกขาอุเบกขาตัวนี้หมายถึงปัญญานะครับวางเฉยด้วยปัญญารู้ความเป็นจริงว่าสัตว์ทั้งหลายทำกรรมไว้อย่างไร ก็ต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้นเช่น เราเห็นเขาถูกไฟไหม้ต่อหน้าต่อตา จะกระโดดเข้าไปก็ไม่ได้แล้ว เราก็ต้องเป็นผู้วางเฉยแต่เฉยตรงนี้หมายถึงเฉยด้วยปัญญา ตรงนี้ครับใช้คำว่าอุเบกขา จนปัญญาเกิดมีเวทนาเป็นอุเบกขา ทุกเวทนาที่เกิดขึ้นแก่เราทุกอย่างแสนสาหัสกันถ้าปัญญาเกิดทุกเวทนานั้นก็ดับ เสียงร้องโอดโอยร้องครวญเลี้ยวร้องขอให้ช่วยด้วยก็หมด มีแต่ปัญญาเกิดรู้ความเป็นจริงว่านี่เป็นกรรมของเราทำไว้นี่เป็นผลของกรรมที่ได้ทำไว้ใจก็วางเฉยต่อทุกขเวทนานั้น อันนี้ให้เราได้เข้าใจนะครับว่า สิ่งที่อำนวยความสุขทำให้เกิดความสุขได้อย่างแท้จริงนั้นคือปัญญา นะ ฉะนั้นเราจะมีปัญญาถึงขั้นช่วยดับทุกข์ที่กำลังเกิดให้ได้ไหม ค่ะ ยกตัวอย่างเดินไปสะดุดตอเปลี้ยงล้ม นะเลือดออกขาเคล็ด นะแขนเคล็ดเอวเคล็ดก็แล้วแต่เถอะมีปัญญา มีปัญญาช่วยดับทุกขเวทนาตรงนี้ไหม ถ้ามีปัญญาเกิดเมื่อไหร่เมื่อนั้นทุกขเวทนาจะดับ การร้องครวญร้อง นาโอดครวญร้องขอให้ช่วยก็จะเงียบ ไม่ใช่เงียบอย่างไม่รู้เงียบอย่างรู้ เงียบอย่างเข้าใจปัญญาเกิดมากก็เงียบมากปัญญาเกิดน้อยก็เงียบน้อยถ้าปัญญาไม่เกิดเลยก็ร้องลั่นไปเลย ตรงนี้มีสภาวะรองรับที่ตัดสินได้นะครับ มีสภาวะที่รองรับตัดสินได้ ฉะนั้น ถ้าต้องถามตัวเอง นะว่าสะดุดตอเปรี้ยงขึ้นไปเปรี้ยจะเงียบหรือจะร้อง ถ้าร้องก็ขาดปัญญา ถ้าเงียบก็แสดงว่ามีปัญญา ปัญญาที่ถึงขั้นทำให้เกิดความเงียบได้นี่คือปัญญาในวิปัสสนาปัญญาครับ เพราะรู้แจ้งความเป็นจริง ไม่มีเรา ไม่มีตัวเราแล้วก็ไม่มีของเรามีแต่ขันธ์ห้า ความเป็นจริงตัวเนี้ยปัญญารู้ชัดตรงเนี้ยมันวางได้ ฉะนั้นเรียนธรรมะนี่ ต้องให้มีปัญญาเกิดรู้แจ้งความเป็นจริงถึงขนาดน้อมนำมาเป็นที่พึ่งได้ หมอก็พึ่งไม่ได้ ยาก็พึ่งไม่ได้ เพราะกว่าหมอจะมากว่ายาจะได้กินมันก็โอยไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ถูกต้องไหมครับ พอไปตามหมอลดน้ำมันหมดอีก <laughs> โอ้ย
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณนงสุขเทศรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุตรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมและศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมด หมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณนงสุขเทศและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์